ครูฝึกมือสะดุ้ง ทหารใหม่ระบายความในใจว่าฝึกหนักแรง กราบสบายดี กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่น่าฮัก ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວເກດແກ້ວສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ສາວເກດແก้ວກໍມີເລື່ອງລາວ ແລະ ກໍຂ່າວດີໆ ຢາກມາຝາກມາຕ້ອນ FC ที่น่าฮักทุกๆท่าน ເຊິ່ງຄລິບນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍເລື່ອນໄປເห็ນແລ້ວທຸກຄົນ ຄືຊ່ວງນີ້ສາວເກດແກ້ວກໍຕາລິດ ແບບຕິດຕະຫຼົກໄທແຮງແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍທະຫານໃໝ່ລະບາຍຄວາມໃນໃຈ ຝຶກໜັກໂດນສັ່ງໝອບ ຍັງໄມ່ທັນຈະລຸກ. <laughs> ທຸກຄົນ ຊ່ວງນີ້ຄືຢາກຈະບອກວ່າສາວເກດແກ້ວຕິດຕະຫຼົກໄທ ແລ້ວກໍຕິດຕະຫຼົກທະຫານແຮງເນາະທຸກຄົນ. ເບິ່ງຊ່ອງໃດກໍເຫັນຈະສາວເກດແກ້ວເບິ່ງແບບທະຫານແຮງເນາະທຸกคนเนาะ ຄືຕິດໃຈແຮງຊ່ວງນີ້ທຸກຄົນ. ດຽວຄລິບນີ້ທຸກຄົນຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຈາກເຈົ້າຂອງຄລິບ ແລ້ວກໍເຈົ້າຂອງຕົ້ນສະບັບເນາະ ເພື່ອເຮົາຈະໄປຣີແອັກຊັນນັ້ນເອງທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລ ກົດຕິງໆໆ ເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບດີໆຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເກດແກ້ວແດ່ເດີ. ໄປທຸກຄົນ ດຽວເຮົາໄປຮັບຊົມຄລິບໂຕນີ້ວ່າທະຫານໃໝ່ຈະຝຶກໜັກຈັ່ງໃດນັ້ນເອງທຸກຄົນ ໄປຮັບຊົມກັນເລີຍ. ອັນນີ້ກໍຄືນ້ອງສາວເດີທຸກຄົນ ໃຜທີ່ວ່າຍັງໂສດກໍສາມາດຈີບໄດ້ເນາະ.
ผมพลทหารเอกราช บุญรำครับ
ตั้งแต่มาเป็นทหารวันแรกเนี่ย เอา เรามีอะไรที่จะระบายให้เพื่อนฟังไหม
ครับ ตั้งแต่มาวันแรกก็โดนนะครับ ลุกหมอบ ลุกหมอบ หมอบยังไม่ทันลุกเลย หมอบอีกแล้ว เช็ดกำลังจะเช็ดเงี้ย หมอบอีกแล้ว
เดี๋ยวจะให้เพื่อนเรามาระบายความในใจให้ฟังนะ ตั้งแต่มาเป็นทหารวันแรก เอาคนแรกก่อน รายงานยศชื่อ
ผมพลทหารเอกราช บุญรำครับ
ตั้งแต่มาเป็นทหารวันแรกเนี่ย เอา เรามีอะไรที่จะระบายให้เพื่อนฟังไหม
ครับ ตั้งแต่มาวันแรกก็โดนนะครับ ลุกหมอบ ลุกหมอบ หมอบยังไม่ทันลุกเลย หมอบอีกแล้ว เช็ดกำลังจะเช็ดเงี้ย หมอบอีกแล้ว ผมก็เลยอยากให้สิบเวรเปลี่ยนความคิดบ้างครับ
ได้ ได้ โอเค อะไรอีก อะไรอีก มีอะไรอีกไหม
ผมอาบน้ำกำลังจะเทขันแรก ยังไม่ได้เทเลย ปิดเลย 1 นาที ผมทำไง ผมก็ยอมสิบเวรจริงๆ นะครับ ครับผู้ช่วย ครับ
อะไรอีก
เรียนมาอยู่นี่ผมก็ได้ชีวิตแปรงฟันทุกเช้าครับ อยู่บ้านไม่เคยแปรงฟันครับ
อะไรอีกอ่ะ อะไรอีก มีอะไรอีก ได้อะไรอีกที่เราเป็นทหาร
เป็นทหาร ผมก็งงอยู่กับ เตรียมรวม พอแต่ผมกำลังมัดรองเท้าใส่รองเท้า รวม 5 นาที เร็วมากเลย ยอมจริง สิบเวรนาฬิกาสิบเวรสุดยอดเลย
เออ
เตรียมรวม รวม เตรียมรวมแล้วรวมแล้วโอ้ผมยอมเลยนาฬิกาสิบเวรครับ ผมยอมเลย
เอาเวลากินข้าวอ่ะเวลาเยอะไหมเวลากินข้าวเนี่ย
เวลากินข้าวคือกินข้าวพอกินดังๆหน่อย1 นาทีก็ผมมากินเอาอยู่เอาบางทีก็ติดคอแต่ไม่กล้าบอกใคร ผมยอมสิบเวรจริงๆเลย
เอออยากให้สิบเปลี่ยนอะไรบ้างอยากให้
ให้สิบเวรเปลี่ยนแบบ ลุกหมอบก็ให้เช็ดเหงื่อนะกูได้แบบนี้ มัว มองอีกแล้ว มองอีกแล้ว ไม่ให้โอกาสทหารเลย ผมยอมเลย
อ๋ออยากให้สิบเรียนเพิ่มเวลาในการลุกขึ้นมาอีก
ได้ครับแบบอย่างนี้ให้แบบลุกมานิดหนึ่งก็ได้
หมอบ
มอบอีกแล้ว
โอเคโอเค แล้วอะไรอีก
ครับ
เวลาอาบน้ำ
เวลาอาบน้ำครับ
อยากให้มีเยอะๆแล้วก็เวลากินข้าว
ให้มีเยอะๆครับ เวลากินข้าวครับ
เสียงดังได้
ดังได้ครับ
คุยกันได้ไหมกินข้าว
ไม่ได้ครับแต่เสียงดังได้ครับ
โอเคโอเค ไอ้นี่อ่ะมีอะไร
กันครับ
เหมือนกันมาด้วยกัน
ครับ
เออ
โอ้โห เป็นจั่งใดทุกคนได้รับชมแล้วก็คือความมันความฮาอยู่ในฝั่งไทยนั่นเองทุกคนเนาะ คือตลกแบบกันนี่ก็น่าเป็นตลกอีกอย่างหนึ่งที่ว่าสามารถได้เห็นให้มีเสียงหัวเราะทหารใหม่ ระบายความในใจที่ว่า อันหัวหน้าสั่งให้ฝึกหนักนั่นเองทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอมกขอบใจจากคลิปตลกดีๆของจากอ้ายทหารเพิ่นเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดให้สาวลาวมีเสียงหัวเราะมีเสียงยิ้มฮอยยิ้มนั่นเองทุกคน ช่วงนี้สาวลาวก็ติดตลกไทยติด เบิ่งตลกไทยแฮงแล้วเนาะทุกคนเนาะ ขอมกขอบใจจากเจ้าของคลิปและก็เจ้าของต้นฉบับทุกคน สำหรับมื้อนี้สาวแก้วก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อทุกคน บ๊ายบาย.